เคาะแล้วมันก็หลวมนะ จากหูคนฟังทุเรียนเราก็น่าจะโอเค แต่พอปอกแล้วมันอ่อนอะ ทุเรียนอ่อน เอาเม็ดไปทิ้งละภูหนึ่ง เลยดีนะที่ผ่าเป็นภูๆแบบเนี้ย เลยต้องเอาไป เสียดาย เลยต้องทอด เนี่ยเคาะแล้วมันก็หลวม ผ่าแล้วมันก็ไม่ห่วง ไม่ห่วงนะ นี่ ผ่ายิ่งกว่า ร้านอันดับหนึ่งของโลกอีก เนี่ย มันก็หลวม แล้วมันก็ ไม่ห่วงเปลือกนะ สวยมากเลย อืม จะว่ามันกรอบนอกนุ่มในก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ห่วงเนื้อ มันก็โอเคอยู่นะ แต่ มันกรอบ บางคนก็อาจจะชอบกินแบบนี้นะ แต่มันไม่สุก เนี่ย ได้ยินเสียงแกะไหม กรอบแก๊ก อย่างเงี้ยแม่แป้นชอบ แต่ ทุเรียนมันอ่อนอะ ดูเม็ดดิ ขาวจั๊วเลย ไม่รู้จะทิ้งยังไงเสียดาย เลย เอาไว้ทอดดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้ทอด เม็ดมันอ่อน ทุเรียนอ่อนอะ จะเสียดายเนื้อมัน อืม อ่อนหมดเลย เดี๋ยวเอาไปปั่นทอดซะ เดี๋ยวเอาไปทอด เนาะ เสียของ เสียดาย ทอดละ ผ่าไปเจอทุเรียนอ่อนค่ะ ดูเม็ดสิคะ อ่อนเนะ นึกว่ากินได้ ทุเรียนอ่อน ดีนะมีเครื่องปั่น ไม่ยอมเสียค่ะ นี่ อย่าคิดนะคะว่าเจอทุเรียนอ่อนแล้วอีป้าจะยอม ทอดสิคะ ทอดเสร็จแล้วโรยเกลือนิดหน่อย เขย่า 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 นี่ เป็นไงล่ะ นี่ โอ้โห บรรเจิด ยอมไหมล่ะ ไม่ยอมนะคะ